สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับยายจ่อยคนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้ยายจ่อยก็ต้องจะมา ทำกิจกรรมคลายเหงากันนะคะ ก็คือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเหงาเหมือนยายจ่อยนะคะ ก็พยายามลุกขึ้นมาหากิจกรรมทำนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงจากยายจ่อยเองนะคะ คือในครอบครัวของยายจ่อยเนาะ คือ ยายจ่อยเนี่ย ก็มีลูกอยู่2คนเนาะ มีลูกอยู่2คน มีลูกสาวคนโตและลูกชายคนเล็กนะคะ แล้วยายจ่อยเนี่ยไม่ทราบว่าเขาลูกชายเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ยายจ่อยอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตที่นี่ ยายจ่อยก็เลยไม่รู้ ด้วยปกติแล้วเราก็โทรคุยกันทุกวัน เขาก็มีอาการปกตินะคะ คือทุกอย่างคือปกติหมดเลยเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ของยายจ่อยว่า ยายจ่อยจะ พูดถึงเรื่องคนขี้เหงาโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ ก็คือมันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกัน เพราะบางคนเนี่ย อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ขนาดลูกชายของยายจ่อย ยายจ่อยยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า เขาเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้ว คือ ยายจ่อยก็จะบอกว่า ยายจ่อยก็เสียลูกชายไปเนาะ ด้วย ที่ว่าไม่ปกติด้วยเพราะ เขาเสียชีวิตด้วยสิ่งที่ไม่ปกตินะคะ แล้วก็ ทำให้ยายจ่อยมานั่งคิดว่า ตัวเราเองก็เป็นไหม แล้วในครอบครัวเรามีใครเป็นไหม โรคซึมเศร้า ถามว่าเป็นแล้วอันตรายไหม มันก็อันตรายนะคะ อันตรายกับตัวเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าอะไร พยายามนะคะ ยายจ่อยอยากให้กำลังใจทุกคนนะคะว่า มีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตาม ก็คือเราพยายามไม่ท้อนะคะ ถามว่ายายจ่อยรู้สึกเสียใจไหม เสียใจมากนะคะ ที่ยายจ่อยเสียลูกชายไป ก็คือ ตอนนี้ยายจ่อยก็เหลือ ลูกแค่คนเดียว คือลูกสาวคนโตนะคะ แล้วก็หลาน4คนค่ะ ลูกของลูกชาย2คน แล้วก็ลูกของลูกสาว2คน เพราะฉะนั้นการที่เรามีความเหงา มีความเศร้า โดยปกติทุกคนก็อาจจะมีนะคะ แล้วถ้าเกิดปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่ทุกคนท้อถอย ท้อใจนะคะ ยายจ่อยก็อยากแบ่งปันประสบการณ์กับสิ่งนี้ให้ได้ยินได้ฟังกันนะคะ คือยายจ่อยก็ ถามว่าท้อไหม เหนื่อยไหม ด้วยการงานยายจ่อยไม่เหนื่อยนะคะ ยายจ่อยไม่ได้ทำงานไม่มีอะไรทำ ก็คือยายจ่อยทำสวนโดยใช้ชีวิตปกติแบบนี้ แต่ว่า ยายจ่อยก็ ยังไงล่ะ ก็คือยายจ่อยไม่ได้อยู่กับลูกเนาะแล้วก็ไม่ได้อยู่กับหลาน ยายจ่อยมาใช้ชีวิตที่นี่คนเดียวตามลำพังนะ แล้วยายจ่อยก็ มีความเหงา มีความคิดถึงบ้านอะไรประมาณนี้ แต่ยายจ่อยก็สร้างพลังสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเสมอๆว่า เรามี พ่อแม่พี่น้องเรามี หลานถึงแม้เราจะเสียลูกไปหนึ่งคน ก็คือเรา รู้สึกเสียใจมาก แต่ว่าเรายังมีหลานนะคะ หลานเขายังทิ้งลูกไว้ให้เราเนาะ แล้วยายจ่อยก็เลี้ยงหลานเองนะคะ คือยายจ่อยพยายามที่จะเอาเขามาอยู่ที่นี่ก็คือรัชนนท์ ยายจ่อยมีหลานชายแค่คนเดียว ก็เลย ยายจ่อยจะเอาหลานชายมานะคะ แล้วตอนนี้ยายจ่อยก็ดำเนิน เรื่องแล้วก็ยื่นเอกสารทุกอย่าง ก่อนที่ยายจ่อยจะ ไป ยื่นเอกสารทุกอย่างยายจ่อยก็จะต้องไปหาหมอตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพจิตด้วย ก็คือคุณหมอเขาก็จะถามนะคะ ถามว่า สาเหตุอะไรยังไงที่ถึงได้เอาลูกเอาหลานมาอะไรประมาณนี้พ่อแม่เขาไปไหนเราก็ต้องพูดไปตามตรงเนาะว่าพ่อเขาเสียชีวิตและ ก็สงสัยอยู่ว่าอาจจะนะ คือยายจ่อยบอกกับคุณหมอแค่อาจจะ เพราะว่า โรคซึมเศร้าเราไม่สามารถที่จะ ดูอากัปกิริยาด้านนอกของเขาได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นยายจ่อยเองก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาอะไรยังไงเนาะจนกระทั่งเขาเสียชีวิตยายจ่อยถึงมาคิดได้มาฉุกคิดได้ว่า โอ้เราเสีย บุคคลสำคัญในครอบครัวไปเนาะ เราก็ แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเนาะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ กิจกรรมของยายจ่อยก็ประมาณนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ โดยปกติแล้วยายจ่อยก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากนะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่า โรคซึมเศร้า อาจจะเกิดได้ เพราะว่า เราว่างเราเหงาเรา ไม่ได้ทำงานเราไม่ได้อะไรเนาะเราก็พูดถึงแต่ว่าเรื่องไม่ได้ทำงาน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ยายจ่อยถึงไม่ทำงานล่ะ มาอยู่ที่นี่ทำไมยายจ่อยไม่ทำงาน เพราะว่าสามียายจ่อยไม่ให้ยายจ่อยทำงานนะคะ ถ้ายายจ่อยทำงาน แล้วยายจ่อยจะกลับประเทศไทยไม่สะดวกเนาะ เพราะว่าสามียายจ่อยก็ประมาณว่าให้ความสำคัญกับ ลูกๆหลานๆที่เมืองไทย พยายามให้ยายจ่อยได้กลับเมืองไทย ปีหนึ่งประมาณ 3-4 ครั้ง แต่ปีนี้ยายจ่อยไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่ามันเป็นโควิดนั่นเอง โควิดที่ว่าเขาปิดเขา มีปัญหาอะไรกันยายจ่อยก็เลยยังไม่ได้กลับเนาะ แล้วเรามาพูดเรื่องที่ว่าคนอาการของโรคซึมเศร้าไม่มีอาการนะคะ ไม่มีอาการนะคะทุกคนอาจจะ มีความคิดว่าเฮ้ยเราไม่เป็นหรอกเราอะไรคือไปหาคุณหมอนะคะแล้ว จะดีที่สุดเลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่ว่ายายจ่อยไม่รู้มาก่อนแล้วยายจ่อยไปหาหมอไปพบแพทย์ไปอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วคุณหมอก็ให้คำแนะนำมาว่า ควรทุกคนแหละก็ประมาณว่าอย่ามั่นใจอะไรมากนะก็คือเราอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่ว่าเราไม่รู้ตัวนะคะ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะเพราะว่าอย่างลูกชายยายจ่อย ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวยายจ่อยเองยายจ่อย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายายจ่อยเป็นไหมแต่ยายจ่อยก็ป้องกันไว้ก่อนนั่นคือลุกขึ้นมาทำกิจกรรมแก้เหงาค่ะ ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆโดยที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเรา เบื่อ บางคนก็จะไปช้อปปิ้งก็จะไปเข้า สังคมแต่ส่วนตัวยายจ่อยแล้วยายจ่อยไม่เข้าสังคมเนาะ ยายจ่อยก็จะลงสวน ก็อีกนั่นแหละก็คือสามียายจ่อยก็ ให้ความสำคัญกับยายจ่อยมากๆก็คือทุกอย่างที่ว่าจะช่วยเหลือยายจ่อยได้ที่ ทำให้ยายจ่อยอยู่ได้โดยที่ ไม่กระทบกระเทือนจิตใจอะไรอย่างนี้เนาะก็ คือ มันก็ ดีอะค่ะคือสามียายจ่อยนี่ดีกับสามีกับยายจ่อยมากนะคะก็คือ เขาให้ความใส่ใจให้ความเมตตาให้สิ่งดีๆกับยายจ่อยเยอะมาก นั่นก็คือ สิ่งดีๆที่ยายจ่อยได้รับ จากสามีเนาะแต่ยายจ่อยก็โชคร้ายที่ต้องสูญเสียลูกชายนะคะ นั่น แล้วยายจ่อยก็อยากจะแบ่งปันเนาะว่าการที่เรามีความเบื่อมีความเหงามีความ เศร้าซึมเนาะคิดในแง่ลบอยู่ตลอดเวลานั่น ก็ ให้เราหันกลับมาคิดบวกเนาะ ให้เราหันกลับมาคิดบวกยังมีอีกเยอะนะคะที่ว่าคนที่ มีความรู้สึกคล้ายๆกับเราเพราะฉะนั้นยายจ่อยให้กำลังใจทุกคนนะคะให้กำลังใจทุกคนว่า ให้ทุกคนเข้มแข็งเนาะให้ทุกคนเข้มแข็ง แล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ที่เมืองไทยเนาะแล้วก็ ให้ทุกอย่างให้โควิดมันหาย ซึ่งยายจ่อยเองก็ลุ้นมากลุ้นทุกวัน ว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดพรมแดนเสรีเมื่อไหร่ เขาจะให้บินได้โดยที่ไม่ต้องไปกักกันอะไรอย่างนี้ เพราะว่ายายจ่อยไม่อยาก จะต้องไปค้างแกวแงวที่กักกันเนาะ นั่นเลยก็คือเป็นเหตุผลด้วยที่ยายจ่อยลุกขึ้นมาทำคลิปนะคะ ลุกขึ้นมาทำคลิปทำกิจกรรมทำนั่นทำนี่เพราะอยากแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้ด้วยว่า ชีวิตคนที่ใช้ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่กันยังไงเนาะเขาอยู่กันยังไงเขาอะไรยังไง ก็ มันก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะคะ ไม่เหมือนกันทุกคนสำหรับยายจ่อยแล้วยายจ่อยอยู่แบบนี้ยายจ่อยก็โอเคค่ะ แต่ว่าความที่ยายจ่อยไม่ได้กลับบ้านนานยายจ่อยก็ เหงา ยายจ่อยอยากกลับบ้านคิดถึงหลานนั่นเองก็คือไม่มีอะไรมาก ถามว่าลำบากไหมยายจ่อยไม่ลำบาก แต่ว่ายายจ่อยก็อยากกลับบ้านแค่นั้นเอง แล้ว ในการที่ว่าเราไม่ได้กลับบ้าน เราคิดถึงบ้าน เรามีความรู้สึก เรามีความรู้สึกว่า เราเหงาเราเบื่อเราเซ็งเรา อะไรก็ตามแต่เนาะ เราก็ต้องลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมากระตุ้นเนาะกระตุ้นว่า ตัวเราก็ต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเราว่ายายจ่อยสร้างกำลังใจให้ตัวเองเสมอเพราะว่ายายจ่อยเนี่ย ก็ เพราะว่ายายจ่อยเนี่ยก็ อยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็คือยายจ่อยต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็ ยายจ่อยอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ เจอความทุกข์เจอ หาทางสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ออกก็ ยัง ปล่อยมันวางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆนะคะเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันลุกขึ้นมาทำเถอะค่ะเพราะว่านั่นมันก็จะเป็นผลที่ทำให้ร่างกายของเราให้จิตใจของเราคิดไปในแง่บวก แล้วหนทางมันก็จะมีผ่านมาแล้วก็ เข้ามาโอกาสมันก็จะเข้ามาหาเรานะคะก็คือยายจ่อยอยาก เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจอความทุกข์เหมือนอย่างที่ยายจ่อยเจอเนาะ นะคะ ก็พยายามที่จะทำตัวเราให้มีค่าค่ะ คิดว่าตัวเรานั้นมีค่า เพราะบางคนอาจจะคิดว่าตัวฉันไม่มีค่า ไม่ ทำอะไรก็ไม่ได้จริงๆแล้วเราทำได้ทุกอย่างเนาะ เราทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนั่นเอง แค่นั้นว่าเรา เริ่มต้นแล้วเราก็ลงมือทำ แค่นั้น เหมือนอย่างยายจ่อยจะทำคลิปวิดีโอเนี่ย ความจริงยายจ่อยคิดจะทำนานแล้วนะคะ คิดจะทำนาน แล้วยายจ่อยก็ทำไม่ได้ ยายจ่อยไม่รู้ว่าทำยังไง ทำช่องยังไง อะไรยังไง จนยายจ่อยก็ดูคลิปบ้านลุงพล ติดตามมา ตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มเรื่อง ตั้งแต่น้องหาย ตั้งแต่นู้น เพราะว่ายายจ่อยก็จะดูแต่ YouTube นะคะ ยายจ่อยไม่ได้ดูทีวีไทยนะ ยายจ่อยก็จะดูแต่ YouTube แล้วก็เราคิดถึงหลานเรา คิดถึงว่า น้องเขาก็ อายุไล่ๆกับหลานเรานะคะ ก็คือเราเป็นคุณย่าคุณยายเนาะ เราก็คิดถึงว่าลุ้นตลอดค่ะ ทุกวันนี้ยังลุ้นนะ ยังลุ้นว่า เมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนร้ายได้สักทีอ่ะ ก็คือ ติดตามข่าวนะ คือลุ้นมากอ่ะ ลุ้น แล้วก็ลุ้นว่า เหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นอยู่ที่บ้านลุงพล ถ้าถามตัวเรา เราอยากไป ถ้าเรามีโอกาสกลับเมืองไทยครั้งนี้เราก็ จะไปบ้านลุงพลนะคะ จะไป หาแก จะไป เยี่ยม จะไป ก็คือเราเป็น FC อ่ะ เราก็อยากจะไปหาคนที่เราปลื้ม เราถูกใจ ว่า ในความที่ว่าแกเป็นคนตรง ตัวเราเองก็เป็นประมาณนั้นว่าเราเป็นคนตรงเนาะ คน พูดตรงไปตรงมาเลย คือทำก็คือทำ ไม่ทำก็คือไม่ทำ นั่นคือสิ่งที่เราชอบมาก แล้วเราก็เชื่อใจเนาะ คนที่เราเชื่อใจอย่างลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ย เราดูตั้งแต่ ตอนที่ป้าแตนร้องไห้เนาะ เราก็สงสาร เราก็คิดว่าเออเนาะ เขาก็ ประสบปัญหา ตัวเราเองเราก็มีปัญหา แต่ ดูลุงพลแล้วมันเกิด แรงบันดาลใจที่ว่ามันกระตุ้นขึ้นมามากอีกว่า เราอยากลุกขึ้นมาทำคลิปบ้าง เราอยากลุกขึ้นมา ทำ YouTube จริงๆ เราก็เลยหานะคะ หาคลิปที่ว่า สอนสร้างช่อง YouTube เนาะ ยายจ่อยก็ไปเจออยู่ช่องหนึ่งที่เขาสอน สร้างช่อง ยายจ่อยก็เลยทำมาได้นะคะ เนี่ยก็เป็นอานิสงส์ให้ยายจ่อยด้วย ยายจ่อยก็จะอยากจะขอบคุณเนาะ อยากจะขอบคุณ ช่องที่เขา ทำคลิปออกมาว่าสอนให้เปิดช่องให้ทำช่อง YouTube ได้อะเนาะ ยายจ่อยก็อยากจะขอบคุณและอยากจะขอบคุณ ช่อง YouTube ทุกช่องที่ยายจ่อยก็ติดตามนะคะ ที่ YouTube ที่ติดตามอยู่ที่บ้านลุงพลทุกช่องเลย เนาะ ทุกช่องเลย แต่ช่องที่ยายจ่อยดูเริ่มแรกเลยคือช่องลุงบ่าวหอมสุริยันนะคะ ลุงบ่าวหอมสุริยัน แล้วก็ มันเยอะมากนะคะ แต่ยายจ่อยกด Subscribe ให้ทุกช่องนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยมันเด้งขึ้นมาพร้อมๆกัน ยายจ่อยก็ดูไม่ทั่วถึง เนาะ คือมันเยอะมาก คลิปมันเยอะมาก แล้วยายจ่อยเองก็ออกมาทำกิจกรรมด้วย แต่ยายจ่อยติดตามทุกช่องค่ะ แล้วพอยายจ่อยว่างปุ๊บ ยายจ่อยก็จะดูคลิปลุงพลนี่แหละค่ะ คือมันจะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะ แล้วยายจ่อยก็พยายามที่จะ คิดบวก แล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับ ตัวเอง ชีวิตตัวเองนะคะ ก็มันเป็นอะไรที่เป็นพลังบวกกันแล้วกัน คือลุงพลป้าแตนเนี่ย แล้วก็YouTube ทุกช่องนะคะ มันเป็น แรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นความรู้สึกพลังบวกที่เข้ามาหาเราในกิจกรรมของเขาทุกอย่างที่เราเรียนรู้ที่เราดูในการกระทำของเขา มันคือพลังบวก แล้วยายจ่อยก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกเนาะว่าพลังบวกที่เราได้รับจาก ลุงพลป้าแตนเป็นยังไง ทำให้ชีวิต FC ลุงพลป้าแตนลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube ได้ มีความกล้า มีความ มั่นใจ อย่าง สมัยก่อนยายจ่อยจะไม่มั่นใจนะคะ เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ก็คือจะพูดจะคุยก็ยังติดๆขัดๆเนาะ ก็ ไม่มีความ มั่นใจในตัวเองที่ว่าจะทำลุกขึ้นมาทำอะไรเพราะยายจ่อยอยู่กับสามี สามียายจ่อยก็เลี้ยงยายจ่อยเหมือนเด็กน้อย เหมือน ยายจ่อยทำอะไรเองไม่เป็นทำอะไรเองไม่ได้ จนกระทั่งว่ายายจ่อยขออนุญาตเขาแล้วว่ายายจ่อยจะขอทำYouTube นะ อะไรประมาณนี้ อ่าฮะ ก็เขาก็โอเคให้ยายจ่อยทำนะคะ แล้วก็ ยายจ่อยอยากจะแบ่งปันในความรู้สึกแล้วก็ในการ สร้างกำลังใจแล้วก็ แบ่งปันเรื่องที่ว่า ความเหงากับโรคซึมเศร้านะคะ มันสำคัญจริงๆนะสำคัญว่าเพราะว่ายายจ่อยเนี่ยมันเป็นประสบการณ์กับยายจ่อยเนาะว่าความเหงากับโรคซึมเศร้าแล้วก็ หาสิ่งกระตุ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจให้เราทุกๆคนนะคะ
โอ้มาดี
ฮายเรากำลังทำคลิป YouTube อยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้แหละค่ะกำลังถ่ายอยู่ค่ะ จะมาแจมไหมคะ
ไม่หรอกกลัวเห็นหน้าเอ้ยตายแล้วอีนี่เห็น มันเคยเล่นไพ่อะฉันเห็นนะ
<laughs> เธอ
อ๋อเก่งนะคิดจะกลับเมืองไทย
ไม่ได้กลับค่ะ
ยังพูดกับโทมัสเลยโอ้สงสัยมารี ตัดสินใจกลับเมืองไทยมั้ง
ไม่ได้กลับค่ะ กลับไม่ได้ค่ะ โควิดค่ะ
เนาะมันต้องกักแล้วก็ต้องเสียเงินด้วยเองเนาะ
ใช่ เพราะว่ามีปัญหายุ่งยากมากเลย
ไม่เห็นนานมากเลยอ่ะแล้วก็
เราก็เลย
บอกโทมัสสงสัยมารีตัดสินใจกลับมั้ง
ไม่กลับค่ะ เลยลุกขึ้นมาทำ YouTube นี่ไง
โอ้ยเก่งนะ
นี่ไง
โอ้ไปซื้อขาตั้งขาอะไรเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องลงทุนค่ะ มีขาตั้งด้วย เพราะไม่มีมือจับค่ะ
เท่าไหร่ขาตั้ง
ฮะ
เออเก่งมากเลยนะแล้วจ่ายอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายเรานี่ไงกำลังคุยอยู่นี่ไง
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วบอกว่าไงว่าฉันชื่อมารีวาน่า
ไม่ใช่ค่ะ ยายจ่อยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ยายจ่อยค่ะ
เออแล้วได้คนดูกี่คนแล้ว
ได้15คนเอง15 คนกด
เออ
Subscribe เธอช่วยกดให้ฉันหน่อยดิ
แล้วกดยังไงแล้วฉันกดไม่ได้มารี
เหรอ
ฉันเคยกดให้ลุงพลแล้วก็มันก็บอกว่า
อ๋อ เธอก็ FC ลุงพลเหรอ
เธอต้องลงทะเบียนพอฉันกดนะ ปุ๊บมันบอกว่าแล้วก็มันมาอันเมลดุ้งเธอต้องลงทะเบียนแล้วก็ฉัน ก็หายไปต้องกรอกข้อความต้องให้ที่อยู่ต้อง ให้เบอร์โทรศัพท์ต้องชื่อนามสกุลโอ้ยฉันก็เลยไม่เอาหรอกทุกทีเลย
ไม่ เธอมีเธอเข้าโปรแกรม YouTube หรือยัง
YouTube ฉันดูในทีวีล่ะ
ไม่ใช่ โปรแกรม YouTube ก็คือถ้าเธอเข้า YouTube นะ พอเธอเข้า YouTube ใช่ไหมที่มันเป็นรูป YouTube แดงๆนั่นใช่ไหม
อ่า
เธอกดเข้าไปในนั้นแล้วเธอจะเจอคลิปใช่ไหมล่ะ เธอจะเจอคลิปพอเธอเจอคลิปนะเธอก็ไปกดถูกใจไปคอมเมนต์
ก็นั่นไง ฉันดูอยู่ทุกวันคือ YouTube หมดเลย
เอาแล้วทำไมถึงกดไม่ได้
แล้วมันมีเนี่ยยกหัวแม่โป้งอย่างนี้แล้วก็ถูกใจฉันก็เคยกดหัวแม่โป้งนะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่เธอดูใน
แล้วก็สักพักมันก็เขียนว่าเธอต้องลงทะเบียนอันนิ้วดุ้ง
ไม่ไม่ไม่เธอดูในคอมใช่ไหม
ใช่
ถ้าดูในคอมมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแต่คราวนี้มันต้องดูในมือถือ
ถ้ามือถือลงชื่อตัวเองมีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
ที่อยู่อะไรใช่ไหมล่ะนี่ถ้า
ก็เราลง
ฉันดูในคอมอ่ะฉันดูในเน็ตน่ะดูคอมไหมก็ดูฟรีอ่ะมารีเข้าใจไหมล่ะ
ก็ในมือถือก็ฟรีค่ะ
แต่ว่าของมือถือเธอต้องเขียนชื่อเวลาซื้อโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์เราอ่ะ มันเห็นไหมเราใช้เมื่อไหร่ล่ะมารี
อ๋อไม่
มันตายไปตั้งนานแล้ว
ใช้โทรศัพท์ใช่ไหม
เออมันตายไปตั้งนานแล้วก็เพื่อนญี่ปุ่นให้เครื่องใหม่มา2 ปีก่อน
อ่าฮะ
อยู่ๆแรกๆก็ดีนะพอหลังๆแบตเตอรี่ชาร์จ 100% นะอีก 4-5 นาทีเอาเหลือศูนย์อีกแล้ว
เหรอแสดงว่าแบตเสื่อม
อ๋อ ไม่แบตซื้อใหม่
อ๋อ
ซื้อใหม่มารี
อือฮึ
เออไม่ใช้เลยกูโอ้เก่งนะ
ค่ะ เก่งเหรอคะ
อ่า
เก่งค่ะ
ก็บอกดิมัน
<laughs> คุยกับเพื่อน
เขาบอกว่าเก่งเลยทำ YouTube ได้เนี่ย
เออคุยกับเพื่อนอยู่ เพื่อน <laughs> คุยกับเพื่อนสวน <laughs> เออ
อ่า
ก็นี่แหละเราก็หัดนี่ไงยายจ่อย story อยู่เนี่ย ช่องชื่อช่องยายจ่อย story อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กดตูดกดแตะได้นะคะ
ไม่พูดไม่พูดคำหยาบ
เอาเหรอ
<laughs> ไม่พูดคำหยาบนะคะ
เอาเหรอพูดมารีลงจริงเหรอตอนนี้ถามจริง
ก็ลงสื่อได้ไงก็ลง YouTube นะคะ
ถามจริงลงจริงเหรอ
จริงค่ะ
หรือว่าพูดเล่น
จริง
เอาไม่ใช่ถ่ายหน้าที่อยู่แล้วตอนเนี้ย
ไม่ถ่ายค่ะถ่ายเราหน้าตัวเองอยู่
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ ใช่แล้วเราถ่ายเรา
อ๋อนี่ลงมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
ได้3-4 วันนะสามลงไปสี่คลิปแล้วล่ะ
อ๋อฉันลงไม่ได้เหรอฉันชอบพูดลามก
อ๋อ <laughs> เธอแล้ว
โดนปิดโดนปรับได้เลยเนาะ
ไม่ใช่ก็คือมันไม่
เนาะ
มันไม่เพราะไงพูดไม่เพราะไงพูด
เออ เอาก็เพราะนะสำหรับบางกลุ่มเพราะนะคำอย่างเนี้ย
ก็คือมันต้องไปลงในบางกลุ่ม
แล้วถ้าแก้ผ้าโชว์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ <chuckles> ไม่ได้ค่ะ
ฮะ อ๋อทำไมเขาแก้ฉันเห็นเขาแก้เยอะแยะทำไมฉันไม่รู้เรื่องนะ
ไม่อันนั้นมันเว็บโป๊ค่ะอันนี้เราไม่โป๊
ไม่เว็บใน YouTube เขาก็แก้เต้นนั่นน่ะเต้นน่ะ
อ๋ออันนั้นเขาแหมเนาะเธอเรา
อ๋อเธอก็ให้ฉันเต้นได้แล้วก็รับไลน์
ไม่ไม่
คนกด subscribe ให้ดูดากดำๆนะ
<chuckles> ไม่ <chuckles> ไม่ใช่
จะดูดากดำๆไหมคะเดี๋ยวจะเต้นให้
ไม่ใช่ <chuckles> เอาเพื่อนยายจ่อยค่ะ <chuckles> โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ไม่จบยังไม่จบมารีเธออย่าจบ
ว่าเพื่อนจบเลย <chuckles> เรียนจบโอ๊ย
ไม่จบ
<chuckles>
<laughs>
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อคนโรคจิตเข้ามาคนโรคจิตเข้ามา
<chuckles>